เล่าเรื่องและก็เป็นคนที่มีข้อมูล เกี่ยวกับประเทศไทยมากพอสมควร และเป็นบุคคลหนึ่งที่เคยต้องโทษถูกคดีดำเนินคดีในกรณีเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์นะครับ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามริโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย เกี่ยวกับความเป็นไปของสังคมในกรณีวิพากษ์วิจารณ์และก็การใช้สิทธิ์ในการทำหน้าที่ของสื่อ แต่สุดท้ายสื่อถูกฟ้องเอาไปเอามานะครับสื่อมวลชนดังกล่าวนั้นก็ฟ้องคนที่ฟ้องสื่อ หลายคนคงรู้จักสนธิ ลิ้มทองกุลนี่ก็เป็นนักพูดนักเล่าเรื่องและก็เป็นคนที่มีข้อมูล เกี่ยวกับประเทศไทยมากพอสมควร และเป็นบุคคลหนึ่งที่เคยต้องโทษถูกคดีดำเนินคดีในกรณีเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็เป็นเหตุทำให้ต้องติดคุกติดตารางไปช่วงหนึ่ง หลังจากออกจากคุกแล้วก็มาทำประโยชน์ในทำหน้าที่ของสื่อ และก็เล่าเรื่องความเป็นไปของสังคม และก็กระชากหน้ากากหลายๆคนที่เป็นนักการเมือง วันนี้ครับหลายคนบอกว่าทำไมคุณสนธิถูกฟ้อง หลายคนบอกว่าคุณสนธินั้นเป็นสื่อจริงหรือไม่เป็นสื่อมวลชนครับนะคุณสนธิเปิดนะฮะ ทีวีนะครับเปิดกิจการเกี่ยวกับสื่อก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการสื่อ หลายคนก็ถามผมว่าผมนี่เป็นสื่อไหมผมก็เป็นสื่อ อาชีพผมก็คือทนายความนะอาชีพรองก็ค้าขายเกษตรกร และอาชีพอีกส่วนหนึ่งก็คือทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวและก็เป็นผู้ดำเนินรายการ ก็มี สำนักข่าวให้ผมทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวรายงานข่าววิพากษ์วิจารณ์ในการทำหน้าที่ของสื่อนั้นสามารถทำได้ เป็นการติชมนะและเป็นการป้องกันสิทธิ์ของตัวเองในฐานะพลเมืองไทย หลายคนบอกว่าทำยังไงจะไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาทนะและก็เป็นความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ แน่นอนครับถ้าหากเราวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต มันก็ไม่เข้าข่ายความผิดดังกล่าวนั้น หลายคนบอกว่าความผิดหมิ่นประมาทนั้นมันบอกว่ายังไงนะฮะ วันนี้ผมก็จะ หลายคนว่าทำไมอ่านหลายรอบทำไมไม่พูดขึ้นไปเลย คืออยากให้เข้าใจครับความผิดเกี่ยวหมิ่นประมาทนั้นเป็นความผิดอันยอมความได้ และก็เป็นความผิดที่ออกมาเพื่อ บัญญัติไม่ให้มีการล่วงละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน ไม่ให้มีการใส่ความกัน ความผิดหมิ่นประมาทนั้นอยู่หมวด3นะความผิดว่าด้วยหมิ่นประมาทนั้นบัญญัติชัดเจนอย่างนี้ครับ ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีหมิ่นประมาทนะฮะ การหมิ่นประมาทนั้นมันก็มีหมิ่นประมาทผู้ตายหมิ่นประมาทในการโฆษณานะฮะเรามาดู328ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสารภาพวาดภาพระบายสีภาพยนตร์ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏไม่ว่าด้วยวิธีใดๆแผ่นเสียงหรือสิ่งบันทึกเสียงบันทึกภาพหรือบันทึกอักษรกระทำโดยการกระจายเสียงหรือกระจายภาพ โดย การกระทำนะ โดยกระทำการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่นผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท อันนี้หมายความว่าการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็โทษนะครับก็คือปรับนะสูงหน่อยคือไม่เกิน 200,000 บาท ในกรณีที่จะไม่เข้าข่ายความผิดนั้นเราไปดูนะฮะ มาตรา329นะฮะอันนี้คือบอกชัดเจนว่าผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริต อนุ1นะครับเพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรม อนุ2ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่ อนุ3ติชมด้วยความเป็นธรรม ซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำหรือ อนุ4ในการแจ้งข่าวหรือความเป็นธรรมในการแจ้งข่าวด้วยความเป็นธรรมนะฮะ เรื่องการดำเนินการอันเปิดเผยในศาลหรือในการประชุมผู้นั้นไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท แน่นอนครับก็ต้องมาดูว่าในกรณีการปฏิบัติหน้าที่ของนะครับ สุวัฒน์ยอดแจ้งสุขนะครับผบ.ตร.ในกรณีคุณสนธิออกมาวิพากษ์วิจารณ์ มีการนำรูปขึ้นนะฮะแล้วก็ มีการพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มีการจับกุมคุมขังหลายคนนะฮะต้องไปดู คลิปที่คุณสนธิพูด ประเด็นต่อมาหลังจากคุณสนธิพูดไปแล้วคุณสุวัฒน์ก็ได้มอบหมายให้ทนายความ ยื่นฟ้องไม่ใช่คุณสุวัฒน์นะฮะมอบหมายให้ทนายความยื่นฟ้องคุณสนธิ ต่อศาลเป็นความผิดหมิ่นประมาทในการโฆษณาและก็ความผิดเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะในกรณีมาตรา16นะครับ ก็กรณีที่ตัดต่อภาพมาแล้วก่อให้เกิดบุคคลอื่นได้รับความเสียหายประมาณนี้ สำคัญวันนี้แล้วทำไมคุณสนธิฟ้องกลับนะเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทำไมผมพูดเรื่องนี้เนื่องจากว่าการใช้สิทธิ์โดยสุจริตของตนเองนั้นผมเคยถูกฟ้องนะครับเป็นคดีความเหมือนกันที่ศาลแขวงนนทบุรีในกรณีผมเป็นทนายความของบริษัทต่างชาติ ทำหนังสือถึงบุคคลที่ครอบครองรถ เพื่อให้ส่งมอบรถและกล่าวหาว่าเขาอยู่ในระหว่างการถูกดำเนินคดีฟ้องร้องต่อศาลในข้อหาฐานความผิดยักยอกทรัพย์รับของโจรนะฮะไอ้คนที่รับจดหมายเข้ามาฟ้องผมว่าผมเนี่ยนะครับหมิ่นประมาท ศาลก็ยกฟ้อง นะโดยที่ผมเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีและใช้สิทธิ์ป้องกันสิทธิ์ของตนเอง และก็เป็นเหตุทำให้ทางเราเสียหายนะฮะก็เรื่องนี้ก็ศาลยกฟ้องถึงศาลฎีกาเลยนะครับยกฟ้องก็ชนะคดี เช่นเดียวกันครับวันนี้คุณสนธิเนี่ยทำหน้าที่สื่อออกมาให้วิจารณ์การทำงานของผบ.ตร.ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจทั้งประเทศก็สิทธิ์ทำได้ครับนะฮะในกรณีวิจารณ์เพื่อป้องกันสิทธิของตนนั้นต้องทำได้และเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรม เราไม่ได้ว่าอะไรคือเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่องนี้เราควรวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ได้ แต่การนำภาพมาเนี่ยมันก็แสดงเห็นว่าคุณนั้นเป็นบุคคลสาธารณะ และสิทธิ์โดยสุจริตและชอบธรรม นะฮะเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ถ้าเราไม่ล่วงเกินแต่การที่จะใส่ความคนอื่นนั้นหาว่าต้องเป็นเรื่องเท็จอย่างเดียวเรื่องจริงก็ใช้ได้5พี่น้องมาดูครับ175มาจากว่ายังไงนะฮะ175เนี่ย นะเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมนะครับ175อ่านพี่น้องฟังนะครับ พี่น้องจะได้เรียนรู้กฎหมายไปด้วยนะฮะความผิดเกี่ยวกับการยุติธรรมในหมวดความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมมาตรา175บัญญัติไว้อย่างนี้ครับ ผู้ใดเอาความเท็จผู้ใดเอาความอันเป็นเท็จฟ้องผู้อื่นต่อศาลว่า กระทำความผิดอาญาหรือ ว่ากระทำความผิดอาญาแรงกว่าที่เป็นความจริงต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาท อันนี้มีประเด็นที่บอกว่าเอาความเท็จนะฮะฟ้องผู้อื่นว่ากระทำความผิดอาญา เดี๋ยวประเด็นแรกก่อนประเด็นที่2คำว่าหรือนะครับ กระทำความผิดอาญาแรงกว่าที่เป็นความจริงก็หมายความว่าไม่มีความผิดอาญาเกิดขึ้นแต่ไปฟ้องว่าคนอื่นกระทำความผิดทางอาญา นะฮะและถึงแม้ว่าจะมีความผิดทางอาญาเกิดขึ้นแต่ไปฟ้องผู้อื่นนะว่ากระทำความผิดอาญาแรงกว่าที่เป็นจริงนี่ก็เข้าข่ายความผิดฟ้องเท็จเหมือนกัน คุณสนธิก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมานะดำเนินการฟ้องคุณสุวัฒน์ยอดแจ้งสุขพร้อมทนายความว่าฟ้องเท็จ เรื่องนี้ก็เป็นการท้าทายกันระหว่างผู้เฒ่าเล่าเรื่อง จริงนะฮะของสังคมคนหนึ่งคุณสนธินี้ผมเป็นแฟนคลับท่านนะครับก็ถือว่าติดตามท่านมาพอสมควรและเป็นบุคคลที่มีข้อมูลเชิงลึกของประเทศไทย และข้อมูลเชิงลึกของ บุคลากร ทางการเมือง ของการเมืองไทยหลายคนแต่ก็ทำหน้าที่ได้ตรงไปตรงมานะครับแฟนคลับท่านเยอะมากนะฮะวันนี้ที่ผมออกมาพูดเพราะอะไรถามว่าหนึ่งการใช้สิทธิ์ของตัวเองนั้นต้องพึงระวัง ผมเคยพูดไลฟ์สดแล้วก็เตือนทางผบ.ตร.ไปแล้วว่าเราเป็นผบ.ตร.นั้นนะครับเราคุมองค์กร ที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศก็คือภายในนะครับถ้าระหว่างประเทศก็คือทหารนะฮะ ตรงนี้คือแน่นอนครับองค์กรตำรวจนั้นยากที่รูปได้ ถามไถ่นั้นเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จ แล้วก็ชี้แจงเป็นเรื่องๆไป เพราะเราเป็นผู้นำองค์กร ประการสำคัญคือเราเป็นข้าราชการประจำ แน่นอนครับ ประชาชนเป็นผู้เสียภาษีท่านคือรับเงินเดือนจากประชาชน วันนี้ประชาชนสงสัยในประเด็นต่างๆท่านก็ออกมาชี้แจงแต่วันนี้ท่านเลือกกับวิธีที่จะฟ้องกลับสิทธิ์ เรามีสิทธิ์ที่ปกป้องสิทธิ์ตัวเอง นะที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองคุ้มครองสิทธิ์ และก็ข้าราชการต่างๆหน่วยงานต่างๆมีหน้าที่อะไรครับหน้าที่ในการที่จะ ดำเนินการนะฮะ ให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย สิ่งไหนที่ประชาชนสงสัยเราก็มาชี้แจงดังนั้นหน่วยงานต่างๆที่เป็นส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานทางการเมืองอะไรก็ตามถ้าหากว่ามีข้อสงสัยจากประชาชน หรือ บุคคลที่เป็นผู้สื่อข่าวหรืออะไรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะท้วงติงท้วงถามเพื่อประโยชน์สาธารณะเราก็มีหน้าที่ชี้แจง ประเด็นสำคัญคือวันนี้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจหลัก ได้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูด สิ่งที่ผมออกมานำเสนอนั้นมันเป็นกรณีที่ผมต้องพูด และก็ประมาณ การที่บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะเรื่องนี้ขึ้นอยู่ข้อมูล ประการสำคัญเบื้องต้นต้องบอกว่าเป็นการฟ้องเท็จหรือไม่ นะฮะ ก่อนที่คุณสนธิจะชนะแต่ประการสำคัญคือการกระทำของคุณสนธินั้นเข้าข่ายความผิดไหม ในฐานะสื่อ ผมเหมือนกันครับในวันนี้ผมทำหน้าที่ทนายความและเป็นสื่อในตัวด้วยผมก็มีบัตรนะผู้สื่อข่าวแล้วก็สังกัด สำนักข่าวออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาข้อเท็จจริงของสังคมและปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันจะต้องทำอย่างไรนะครับ วันนี้ที่ผมต้องการให้พี่น้องประชาชนได้รู้ซึ้งถึงสิทธิตัวเองนั้นให้ไปศึกษาเรื่องของอะไรครับสิทธิของประชาชน ประชาชนมีสิทธิเรียกร้องประชาชนมีสิทธิ ที่ติติง นะในกรณีการทำของเจ้าที่รัฐ นะมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอนะเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม และที่มีผลกระทบต่อตัวเองวันนี้ถ้าหากผมอยู่ตรงนี้ผมมีผลกระทบเนื่องจากบ้านผมอยู่ห่างจากบ่อขยะประมาณ 4-5 กิโลเมตรและอยู่ดีๆนั่งอยู่เนี่ยมีกลิ่นขยะโชยมานะก็เป็นกรณีที่ทางเทศบาลกำแพงออกมาชี้แจงกับผมผ่าน Facebook บอกว่า เป็นการกรณีจัดซื้อที่มีเอกชน แล้วก็อยู่ระหว่างที่จะทำเตาเผากำจัดขยะนะทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามพรบนะสิ่งแวดล้อมและการควบคุมโรคถ้าหากว่าทำถูกต้องก็ไม่เป็นไรแต่ทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประชาชนเราก็มีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์ของเราตรงนี้ออกมาแล้วก็ให้คนที่เกี่ยวข้องชี้แจงก็เช่นเดียวกันครับวันนี้คุณสนธิใช้สิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิ์ตัวเองก็ฟ้องกลับเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับหลายคนบอกว่ายังไม่ได้วินิจฉัยเลยว่าคุณสนธิผิดไม่ผิดใช่ไหมฮะไม่จำเป็นครับกฎหมายไม่ได้บอกว่าต้องพิสูจน์ก่อนว่าตัวเองบริสุทธิ์ถึงจะฟ้องกลับไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นคนที่ถูกฟ้องเนี่ยถูกกล่าวหานะฮะถูกให้ร้ายถูกใส่ร้าย ด้วยข้อความเป็นเท็จ จะรอพิสูจน์ให้ตัวเองชนะให้ตัวเองชนะคดีก่อนถึงฟ้องกลับมันก็ล่าช้าความเสียหายเนี่ยจะนำมาซึ่งความไม่สิ้นสุดนะก่อให้เกิดความเสียหายกับเราเราก็ใช้สิทธิ์ปกป้องสิทธิ์ทันทีกฎหมายไม่ได้ห้าม บางคนบอกว่าต้องชนะคดีก่อนถึงจะฟ้องกลับถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ผิดเนี่ยเราฟ้องกลับไปเลยผมเคยแนะนำตัวความแล้วหลายคนที่เป็น ผู้ถูกกระทบสิทธิ์ก็ฟ้องกลับและคดีที่เขามาฟ้องเราเนี่ยนะฮะ ยังไม่เดินถึงไหนเลยแต่คดีที่เราฟ้องกลับเขาเนี่ยเรามีหลักฐานชัดเจนว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยศาลพิพากษาจำคุกอีกฝ่ายแล้วก็มี นะดังนั้นการฟ้องกลับเนี่ยตามมาตรา175เนี่ยปอาญาเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอนะฮะใครไปแจ้งความจับเราใครไปทำกระทบสิทธิ์ต่อเราเราก็ฟ้องกลับได้ สำคัญวันนี้สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือผบ.ตร.นะฮะต้องชัดเจน ในเรื่องหลายเรื่องที่ประชาชนสงสัย ผมจะพูดเลยว่าวงการตำรวจนั้นผมรู้เรื่องดี และรู้ทุกอย่างด้วยนะฮะผมจุลาออกจากกตลนะครับคือไม่จะไปยุ่งเกี่ยว พูดง่ายๆไม่อยากไปรองรับในสิ่งที่ตำรวจทำไม่ถูกต้องผมว่าทุกแห่งหนตำบลเนี่ย ถ้าตำรวจเนี่ยจริงจังปราบปรามเนี่ยไม่มีเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้เกิดขึ้น แต่เนื่องจากตำรวจเนี่ยนะครับเขาเป็นองค์กรที่ควบคุมยาก นะฮะ200,000 กว่านายเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่คนไม่ดีนั่นแหละมันทำให้องค์กรเสียหาย ผมว่ายาเสพติดทุกวันเล็ดลอดมาได้เนี่ยเพราะใคร ไปศึกษาดูแต่วันนี้การที่คุณสนธิใช้สิทธิ์ฟ้องกลับนั้นถูกต้องครับผมเห็นด้วยนะครับแต่ก็ไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะสู้รบตบมือกัน ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงติดคุกติดตาราง แต่ทุกอย่างมันคุยกันได้แต่ถ้าหากไปแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยถ้าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินมันถอนแจ้งความไม่ได้ แต่ถ้าหากฟ้องต่อศาลพี่น้องครับในระหว่างไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยสามารถเจรจากันได้ถ้าหากคุยกันได้ถอนทั้งสองฝ่ายมันก็จบไป ก็อยากเห็นบรรยากาศที่ดีๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ที่ผมมาพูดไม่ใช่ว่าผมมาให้ร้ายผบ.ตร.นะครับไม่ใช่ว่าผมมาเข้าข้างคุณสนธิในฐานะที่เป็นสื่อด้วยกัน แต่สิ่งสำคัญที่คุณสนธิออกมาฟ้องวันนี้ถูกต้องแล้วครับปกป้องสิทธิ์ครับจะได้รู้เลยว่าโอเคผมเป็นผู้สื่อข่าวผมมีสิทธิ์ตีข่าว วันนี้นายกตู่ทำไม่ชอบผมวิจารณ์ได้รัฐมนตรีศักดิ์สยามทำไม่ชอบวิจารณ์ได้ ถึงแม้ว่าไม่เป็นสื่อเราเป็นประชาชนวิจารณ์ได้ ถ้าการวิจารณ์ของเรานั้นเพื่อประโยชน์สาธารณะให้จำคำไว้อย่างหนึ่งครับว่าเพื่อประโยชน์สาธารณะ ประโยชน์สาธารณะนี่คือเพื่อมวลชนหรือประชาชนหมู่มากไม่ใช่เพื่อตัวเอง นะฮะอย่างใครมาพูดเรื่องเขากระโดงนะฮะที่สุรินทร์ที่บุรีรัมย์ในกรณีความเป็นไปเป็นมาเนี่ยนะฮะอยากให้มีการลื้ออยากให้มีการถอนอยากให้มีการทุบมันก็ทำได้ในส่วนที่คุณถูกกระทบสิทธิ์ในกรณีเจ้าที่รัฐ ออกโฉนดให้คุณโดยไม่ชอบ อ้างว่าชอบนะคุณก็ไปไล่เบี้ยเอาความเสียหายเกิดขึ้นคุณจะฟ้องรัฐก็ฟ้องไป แต่สิ่งที่คุณไปซื้อมาตัวทอดนั้นถามว่าคุณบริสุทธิ์แต่สุดท้ายเมื่อกระดุมเม็ดแรกนะครับเราปิดแล้วเนี่ย มันปิดไม่ถูกต้องมันก็ผิดแต่แรกนะหลักอยู่แค่นั้นก็เช่นเดียวกันวันนี้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานตัวเองปกป้องสิทธิ์ตัวเองภายใต้รัฐธรรมนูญ ถ้าหากพี่น้องประชาชนไปอ่านดูรัฐธรรมนูญ 2560 สิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชนนั้นเยอะมากนะครับ นะรัฐธรรมนูญรองรับมาเยอะมากแต่ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนว่าจะใช้สิทธิดังกล่าวนั้นไหม นะถ้าหากเขาใช้สิทธิดังกล่าวนั้นแน่นอนครับเราก็ได้สิทธิ์เต็มที่ นะเรามีศาลเนี่ยผมเห็นด้วยนะทุกวันนี้ประเทศไทยนั้นมีศาลเยอะแยะนะมีศาลปกครองนะฮะศาลยุติธรรมนะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญทุกศาลนะทุกศาลว่ามันก็มีหลักนิติธรรมอยู่แล้วนะฮะคือถามในการที่จะ พิพากษาคดีก็มีหลักกฎหมายอยู่รองรับอยู่แล้วอย่างกรณีแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นมันให้สิทธิประชาชน การร้องผ่านอะไรยังไงทุกวันยิ่งดีนะฮะ การฟ้องคดีของประเทศไทยนั้นถือว่ากฎหมายไทยนั้นล้ำหน้าหลายประเทศเราสามารถใช้สิทธิ์ได้โดยตรงต่อศาล ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาทางสวนก็ได้มีเหตุเกิดขึ้นอย่างคุณสนธิเนี่ยเขาเลือกสองทางเลือก ทางเลือกแรกเขารู้ว่าคุณ สุวัฒน์เนี่ยพร้อมทนายความ ฟ้องเขาต่อศาล เขาอาจจะไปแจ้งความก็ได้นะหรือฟ้องคดีตรงต่อศาลก็ได้ เขาก็เลือกวิธีการฟ้องคดีตรงต่อศาลเพราะว่ามันรวดเร็วมันง่ายดีถ้าไปโรงพักก็ต้องไปสอบปากคำนะต้องนำหลักฐานมาหักมาสนับสนุนข้ออ้างของตัวเองมันก็อาจจะช้าแต่ฟ้องศาลเนี่ยการเขียนฟ้องเนี่ยคดีอาญาเนี่ยคือบรรยายฟ้องให้ครบตาม ประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตรา158นะฮะให้ครบองค์ประกอบหลักฐานต่างๆเนี่ยเราอ้างหรือนำส่งในชั้นไต่สวนได้การไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างตัวโจทก์กับศาล แต่ศาลไม่ตัดสิทธิ์ทางจำเลยเนี่ยนะฮะที่จะ แต่งตั้งทนายมาซักค้าน หักล้างพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ได้ถ้าศาลดูว่าพยานหลักฐานของโจทก์พอฟ้องพอร้องศาลก็สั่งประทับรับฟ้องคดีมีมูลถ้าฟ้องคดีมีมูลก็ให้จำเลยตกเป็นจำเลยทันทีเลย ก็ต้องแก้ต่างนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์นะฮะวันนี้ที่ออกมาพูดเพราะว่าอยากให้สื่อมวลชนกล้า ที่จะนำเสนอความจริง กล้าที่จะตีแผ่ความจริงให้กับประชาชน รับทราบถ้าหากว่าเราไปกำจัดสิทธิ์นะครับ สื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวไปครอบงำเนี่ยความจริงก็ไม่ปรากฏ นะวันนี้หลายๆอย่างที่ปรากฏออกมาเนื่องจากสื่อกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าหากผู้มีอำนาจรัฐไปครอบงำนะไปกำจัดสิทธิ์นะสื่อมวลชนเนี่ยก็ทำให้การได้รับข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้ วันนี้ผมเชียร์ข้างคุณสนธิหรือเชียร์ข้างคุณสุวัฒน์ผมเป็นกลางฮะ ผมออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์กับคดีที่เกิดขึ้นนั้นเพื่อให้ประชาชนเห็นภาพ นะประชาชนสามารถที่จะใช้สิทธิปกป้องสิทธิตัวเองได้ทันทีถ้าหากถูกกระทบสิทธิ์ไม่ใช่ว่าต้องรอคดีให้สิ้นสุดก่อนไม่จำเป็นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ออกมาเล่าให้พี่น้องฟัง ผมก็เปิด Facebook อีกเว็บหนึ่งนะครับนะผู้เฒ่าเล่าเรื่องคดีก็คือทนายเฒ่าเล่าเรื่องคดี มีคดีความที่แผลงๆดีความที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนผมก็นำมาเล่า ผมก็จะเล่า วันสองวันเรื่องหนึ่งในคดีหนึ่งเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับพี่น้องประชาชนในการที่จะใช้สิทธิ์ตัวเองในกรณีมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ทำอย่างไรเราจะชนะคดีทำอย่างไรเราถึงจะ มีวิธีเทคนิคในการต่อสู้คดีหรือทำคดีให้ชนะมันเป็นความเห็นมันเป็นองค์ความรู้ของเฉพาะตัวบุคคล ทนายความหรือบุคคลใดคนหนึ่งเนี่ยประสบปัญหานะมันก็เกิดจากประสบการณ์ ประสบการณ์ในการว่าความหาซื้อขายไม่ได้ ต้องเรียนรู้ด้วยตนเองบางคนเนี่ยไปอยู่กับทนายดังๆเก่งๆเนี่ยนะฮะ มันก็ซื้อขายไม่ได้คุณต้องเรียนรู้ว่าเขาทำคดียังไงเหมือนกันครับผมทำคดีมาเป็นพันๆคดี นะครับคดีเล็กคดีน้อยนะฮะมีมากมายการเทคนิคการถามค้านการถามติงการนำสืบพยานมันก็มีเทคนิคของแต่ละคน สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ที่ออกมาพูดเพื่ออยากให้เห็นภาพ และเห็นสิทธิ์ว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนรับและกับผลกระทบที่ตามมาถ้าหากเราไม่ปกป้องสิทธิ์เห็นไหมฮะวันนี้คุณสนธิเลือกที่ปกป้องสิทธิ์ถามว่าคุณสุวัจน์ก็มีที่นี่ที่จะปกป้องสิทธิ์ตัวเองต่างคนต่างอ้างสิทธิ์ ดังนั้นก็ไปจบที่ศาลก็ไม่เป็นไรแต่สิทธิที่คุณสนธิอ้างนั้น ก็เป็นการปกป้องสิทธิ์หากพี่น้องอยากรู้เรื่องนี้เข้าไปอยู่ในเพจของคุณสนธิจะรู้เรื่องนี้จริงทั้งหมดแต่ที่ผมมาพูดนี้อยากให้พี่น้องรู้ และก็รู้เทคนิคในการดำเนินคดีพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ